สวัสดีครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ ติดตามให้กำลังใจช่องสมาคม ชาแนล พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องสมาคม ชาแนล วันนี้คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็มีข้อมูลเหรียญ ชนิด ห้าสิบ สตางค์ ราคาแพง มาให้ข้อมูลเพื่อนๆได้รับชมกัน คลิปนี้ก็เหมาะสำหรับ คนรุ่นใหม่ นักสะสมคนรุ่นใหม่ ที่ยังไม่เข้าใจแต่ ชอบเหรียญ ก็มาติดตามคลิปนี้ ช่องนี้ มีข้อมูล มี ความละเอียด พร้อมที่จะ แนะนำให้ความรู้ กับคนรุ่นใหม่ นักสะสมคนรุ่นใหม่ นะครับ ติดตามช่องนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรา ทางช่องของเราก็ จะมีกำลังใจทำคลิป ให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชม ตลอดไป ก็มาพบกับข้อมูลเหรียญ ที่มีราคาแพงชนิดห้าสิบสตางค์ เหรียญแรก ชนิดห้าสิบสตางค์เหรียญปีเอ่อพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับชนิดห้าสิบสตางค์พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ สีทองเหลือง พระเศียรเล็ก เหรียญพระเศียรเล็กสีทองเหลือง ชนิดห้าสิบสตางค์ ถ้าเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ อยู่ในลำดับที่หนึ่งของเหรียญ ราคาแพง สาเหตุที่แพงก็เนื่องจากว่า ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเป็นเหรียญที่ผลิตน้อย นะครับ ผลิต ยังไม่ถึงหมื่นเหรียญนี่แหละประมาณนี้นะครับผมก็จำไม่ได้ นะครับคนสรุปได้อย่างนี้ว่า ชนิดห้าสิบสตางค์พระเศียรเล็กสีทองเหลือง ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ ราคาอยู่ที่เหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทเลยทีเดียวถ้าสวยๆนะครับ ถ้าไม่สวยผ่านการใช้ก็จะลดลงเหลือประมาณ หกพัน หรือ สี่พัน แล้วแต่ คนซื้อคนขายตกลงกัน เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบซึ่งไม่มีราคาซื้อขายไม่มีความนิยม นำมาเปรียบเทียบเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆ เอฟ ซี นักสะสมคนรุ่นใหม่ ได้รับชมกัน นะครับ แล้วก็มีอีกพศหนึ่ง ที่เป็นลำดับที่สอง ของเหรียญชนิด ห้าสิบสตางค์ สีทองเหลืองพระเศียรเล็ก นะครับก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ปีสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ก็ผลิตเยอะ หลักล้าน ราคาก็อยู่ที่ เหรียญละห้าสิบบาทขึ้นไป ตามสภาพเหรียญ นะครับก็นำมาให้ข้อมูลเพื่อนๆได้ ตามรับชมกัน สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ